สวัสดีค่ะ พบกับ Ora Director Podcast นะคะ วันนี้ อี พี แรกนะคะ ที่ได้มาพบกันในส่วนของ Podcast ที่เปิดตัวในวันพิเศษค่ะ วันนี้เป็นวันครบรอบ สี่ ปีของการมาปฏิบัติหน้าที่ราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบนะคะ วันนี้ขออนุญาตเริ่มต้น อี พี หนึ่ง ของเรานะคะ ด้วยวิสัยทัศน์ของวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบของเรานะคะ ที่กำหนดไว้ว่าเป็นผู้นำในการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวทางจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน สู่ไทยออสมิติใหม่ เรียนดีมีความสุข วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบของเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานของวิชาชีพ โดยที่ผู้เรียนนั้นจะต้องยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพของตนเอง ในอาชีพที่ได้ศึกษาเราเรียนมา นำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ ด้วยความล้ำสมัย แล้วก็เชื่อถือได้ มีความเชี่ยวชาญทางด้านของเทคโนโลยี ด้วยการทำงานเป็นทีม มุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ มีทักษะด้านเทคนิค แล้วก็ต้องผสานด้วยความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ เป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญในการพัฒนาวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบของเรา ก็มีโอกาสมาติดตามกันได้นะคะ สำหรับพอดแคสต์ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของแนวทางการบริหารจัดการที่ดิฉันเองได้ดำเนินการในการบริหารจัดการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบมาจนปัจจุบัน ก็ถ้าสนใจยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้พบกันอีกครั้งใน อี พี ถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ